นี่ของดีคอยลุดโลกมอเตอร์ไซค์บุ ผักเสี้ยนไทย มายังไงมีต้นเดียวเนี่ย อืม แค่เห็นผักไทยก็ชื่นใจแล้วล่ะแต่ว่า ให้มันแสบมันก็ ของไอ้ฝรั่งมันแสบกว่านุ่มกว่าข่อยว่านะ แต่ว่าของเฮามันก็กินแบบกินคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าก็แสบคือกัน มีต้นเด่นมีต้นเดียวเลี้ยงไว้ใหญ่อยู่ อืม ขอให้มันมีแนวไว้เนาะ มันสิติดหน่วยบ่ล่ะ มีต้นเดียวขอรอเลยเนี่ย
ยอดกระถินเกิดขึ้นอีกแล้ว ปงมาอีกแล้วยอดกระถินเนี่ยสิได้เก็บอีกแล้ว กินกับซุปบักมี่ไปอาทิตย์ที่แล้วนะ ปงยาวเติบแล้ว คิดอยากซุปบักมี่ซุปน้ำไม่สมอีกแล้ว มาแรงก็สิจัดท่อนตัวนี่ซุปน้ำไม่สมบ่เนาะใส่ปนปลาทู แซ่บตัวซุปน้ำไม่สม กินผักกินหญ้าไป อืมให้มันเกิดดอกเอาไว้เฮ็ดแนวง่ายก็เลยมันปล่อยมันเป็นดอก มันมีสามกระถางอยู่กระถางหนึ่งสิเด็ดประจำแต่ว่ากระถางนี่ เอาไว้แต่เฮ็ดแนว เอาได้มันไว้ทวารปีหน้า ถ้าเอาเข้าไฟก็ได้อยู่ เอาซุ่มเอาเข้าไฟก็สิเอาไว้จักสองกระถางเอาเข้าไปเลี้ยงในไฟนะ กันไง กันเกิดมันเป็นอีหยังขึ้นมา ก็สิได้พัดมันเก็บไว้ไง บ่ล่ะ มันหาซื้อเขาแล้วมันยาก เก็บไว้สต็อกไว้หลายๆโหลดเนาะ ส่วนพวกในมันเนี่ย เติมเติมกันไปมีนั่นมีนี่เสียบเติมกันไป ว่าแต่ได้ปลูกได้อย่าปลูกซื่อๆเด้ หนาวมากมันก็ตายเบิดบ่ขนได้ปีนี้บ่ขนหลายก็สิเอาแต่ผักอีตู้ผักหอมผักหยังนี่ล่ะเอาเข้าไปในบ้านนะ มันบ่ไหวมันเมื่อยขน พ่อขนนี่ล่ะปล่อยเข้าไปโลด เอาพันธุ์มันไว้เอา ปีหน้าก็มาปลูกเอาความสุขเอาเนาะมันบ่ล่ะ ให้มันได้เห็น นี่ก็บักนาวก็งามงามบักนาวก็เลย บักนาวหน่อยในมันหลายหลาย อันนี้มันอุดมสมบูรณ์ น้อยน้อยในหลายค่ะเด้อบักนาวหน่อย มันก็อีตัว มะเขือเทศน้อยๆเป็นพวงเลยตำบักหุ่งแซ่บแซ่บด้วยนี่ ตำขนมจีนก็แซ่บ ข้อยมักสนิทแนวนี้ล่ะ คือบ้านเฮานะ ตำแซ่บ อันนี้เป็นมุมข้าวโพด เขียวงามดีแท้ กำลังใหญ่ ปลูกเบิดซุอย่าง มีอย่างมีอย่างละเล็กละหน่อยอะเนาะ ตามพื้นที่นี่ล่ะ ปลูกพอได้กินไปดูแลว่าตัวถึงหั่นนะ เอาแต่พอเออ อันนั้นก็มีอันนี้ก็มีกินพอเติมกันพอสิวนมาหาอย่างหนึ่งก็พอดีละ พวกนี้รอดจากไอ้ความหนาวมาเบิดนี่หลังจากหิมะก็ฟ้าวปลูกโลด บัดมันมาติดหนาวนะมันก็เลยแค่แกนเนาะ นี่มันเฮาก็สิมาพุ่งสัตว์ขึ้นใหม่ซื่อๆได้อนี่วังอันฝนตก อาทิตย์ที่แล้วนี่ นี่ ข้าสันงามกว่านี้เนาะ มาติด เฮ้ยมารอบนี้สุกเยอะเลยนะ พอดีกินน่ะนะ แก้มแดง มันนอนนี่มันแม่งตัวนี่ นี่มันล่วงพื้นก็มี ไม่เก็บเอาเยอะเก็บเอาทีละสามสี่โลไปกิน มันก็หน่วยบางงามปานใดเด้ ร่วงดินบักหลายเลย ให้กระลอกกินบ่กระลอกมันมากิน ไอ้จัดทำอะไรน่ะ กัดหาต้นไม้ต้นไหลนะ ทำอะไรลูก พี่จอด
ข้อยก็สิมาเก็บเอาซุมื้อล่ะสองมื้อมาเก็บทีหนึ่ง นะ มันอั่นเปรี้ยวอมหวานเนาะแต่ว่ามันหวานหลายกว่า ต้นนี้นะ หวานหลายกว่าเปรี้ยวถ้าเปรี้ยวข้อยกินบ่ได้ดอกข้อยบ่มักของส้มปานใดหั้นนะ กินบ่ได้เลยถ้าหวานน่ะกินได้อยู่ อืมมันคือต้นสูงต้นใหญ่แต่ว่าดกเด้อเนี่ย โอ้ยสูงสูงดกคักเด้ บ่อยากซูมซูมแล้วกล้องมันบ่ชัดเนาะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ย่างเข้าหลังสวนทีไรก็มีความสุขได้ยินเสียงจักจั่นเสียงนกเนาะ แมงนิดนึง ก้มหน้าตัวสู้ด้วยนี่เห็นไหม ใหญ่เกินไป มีทุกต้นอีหลีต้นนี้แมงจีนูนน่ะ โอ้มันหนักดอกมันหลายมันก็ หักตัวเนี่ย มันหักนะ ดอกมันหักดอกมันหนัก อ่า พุ่นน่ะ มันหนักดอกใหญ่มัน มาเช้าก็ตกก็ได้ฝนตกเพราะแล่นไก่เนี่ย
พอยามมันแลงมาเพิ่นแดด สี่ห้าโมงแลงแล้วตอนเนี้ยมันแก่เบิดแล้วเด้ใบมันหล่นไอ้กลีบมันหล่นเบิดล่ะ หน้าดำกันเบิดแล้วเนี่ย แก่อีกแล้ว พวกปลูกก่อนน่ะเนาะ แก่ไป อากาศบ่ดีนำเนี่ยปีนี้ ปลูกมาแล้วมาติดหนาวรอดตายมาอันใดสนิทใดก็เลย อย่ากินของแม่นะ ไม่ได้ลูกไม่ได้